สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมากินเจ้านี่ครับโกโก้บอลนะผมเขาว่ามันกรอบและอร่อยมากเลยนะฮะวันนี้ผมจะมากินให้ดูครับว่ามันกรอบจริงหรือเปล่านะฮะข้างในนะผมก็จะเป็นเหมือนช็อกโกแลตนะฮะที่ผสมกับบอลนะฮะนี่ครับผม ไม่รู้นะครับว่านี่คืออะไรนะไอ้กลมๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาลองกินดูฮะนี่ครับ เดี๋ยวฟังเสียงดูนะว่ามันกรอบจริงหรือเปล่าผมจะกินแล้วนะ อือหือ อือหือ มันกรอบมากทุกคนแล้วก็อร่อยมากเลยฮะมันหวานมันกลมกล่อมมาก อือหือสุดยอดครับ นี่ครับ ฟังอีกทีหนึ่งฮะนี่ครับดูครับ อือหือฟังเสียงครับฟังเสียง กรอบจริงๆครับผมนะสุดยอดจริงๆฮะและอร่อยมากเลยครับ